สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมโป้ยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number eight Snap Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะไปถ่าย Walk We Rock Walk We Rock มันเรียกว่า Walk หรือ Vlog ครับเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาเล่นรถรางนะครับ รถ mini four wheel drive หรือว่ารถรางที่เพื่อนๆเห็นในการ์ตูนตอนเด็กๆ Let's It Go นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูว่าวันนี้จะไปเล่นอะไรกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึง Hobby Bar เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีที่จอดรถในร่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ ตอนนี้เขากำลังเล่นรถบังคับ RC หนึ่งสิบ กันอยู่นะครับ ว้าว ขอขอความรู้เรื่อง mini four wheel drive หน่อยครับผม
อย่ามาเล่นเลยครับเปลืองเงิน ตังมาทำอย่างอื่นดีกว่า
จริง อันนี้พูดจริงไหมครับ
เยี่ยม
แต่ถ้าน้องๆอยากเล่นนะ
อ๋อก็สนุกสนานทีเริ่มจาก open box ก่อนก็ได้เนาะ
อ๋อ เราต้องเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่ครับ
อ๋อสัก
มีถ้าพูดออกไปมันมีผลต่อชีวิตป่ะครับ
สักห้าหกร้อยก็สนุกแล้วนะรวมถ่านอ่ะ
อ๋อ
แต่ ไม่พูดดีกว่า ห้าหกร้อย open box ห้าหกร้อยก็ก็ได้แล้ว
แล้วถ้าลึกๆอะครับ
ลึกๆก็ น้องก็ควรจะทำบัตรเครดิตไว้บ้าง เอาจริงเหรอพี่
ขอบคุณขอบขอบคุณครับ
จะดีเหรอ
อันนี้เราทำอะไรครับเนี่ย
ฉีดมอเตอร์ให้น้องฮะ
ฉีดทำไมครับ
น้องไม่เคยฉีดเลย ก็ให้ให้มันหล่อลื่นบ้าง
อ๋อ
ใส่เบรกครับ
อืม เซ็ตรถคันหนึ่งใช้เวลานานไหมครับ
ก็ทั้งวันนะเอาจริงมันก็เล่นไปเซตไปแหละ
อ๋อ ก็คือแต่ถ้าเล่น
แต่
Open Box ก็คือเราเล่นได้เลย
แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่ค่อยเซตหรอกแต่ถ้าโดนเพื่อนนี่ก็ต้องแบบโอ้
อ๋อ เมื่อกี้ก็โดนเนี่ยครับ
ก็ก็ถึงเซตอยู่นี่ไง
เซตอีกก็ก็น่าจะโดนอีกนะ
เออก็รอวางกล้องแล้วก็มารอดีกว่า
<laughs> รถเหรอ
เออ
อ๋อ
โอเค
รถจบนะครับ คนไม่จบ
ลอกลานได้
โอเคครับ ก็ครับสำหรับน้องๆที่อยากเล่นก็ Open Box เตรียมงบไว้ประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะครับเริ่มต้นได้เลย
ต่อเลย
แล้วก็ ส่วนใครจะเล่นระดับที่เป็น standard หรือว่า J ครับก็ขยับงบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สนามบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มีปลั๊กไฟให้ มีที่นั่งเข้ามานั่งเล่นได้เลย มี shop ขายของ มีน้ำขายนะครับ ไม่ร้อน
แต่ต้องผ่านน้องอ่อน น้องทำไม่ถึง
ฐานน้องไม่เต็มเปล่า
ไม่เต็ม
นะ ฐานน้องน่าจะไม่เต็ม
ชาร์จไม่เต็มชาร์จก็ไม่เต็ม พี่รู้อยู่ ต้องชาร์จนะน้องๆชาร์จได้เลย อันนี้คือโครงอะไรบ้างครับ
Super One ครับ
อันนี้คือโครงอะไรครับ
Super X ครับ
ข้อดีของมันคืออะไรครับสองคนนี้
<laughs> เลโทครับ
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
บอกน้องๆหน่อยว่าถ้ามาเล่นใหม่ควรซื้อสองโครงนี้ไหมครับ
ไม่ควรนะฮะเพราะมันเซ็ตขึ้นค่อนข้างยากแล้วก็อะไหล่น้อยฮะควรไปเล่นมอเตอร์กลางหรืออะไรใหม่ๆที่เขาเล่นกันดีกว่าอย่ามาจมปากกับพวกพี่เลย นะครับ แค่นี้แหละ
ไม่ไม่ดีนะ
ไม่ดีครับไม่ดีเปลืองตังค์ด้วย
โอเคครับ
นี่ครับ
สำหรับรถรางวันนี้เราก็จบเท่านี้ครับ เราจะไปต่อที่ Honda Night ครับ
ไป รอดูรถ